อินก่อนยามาก่อนยามาอินบูโบ อินก่อนยามาก่อนยามาอินบูโบยาโบ ยาโบ อินบูโบ ซุม ซุมซุมบอมบอมโอ้โอ้ โอ้
ด้วยบรรยากาศ แห่ง ความเป็นลูกเสือนะครับในคืนนี้ เห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าปลื้มใจและก็ภาคภูมิใจในพี่น้องลูกเสือทุกคนนะครับ สนุกสนานกับกิจกรรมที่มีเป้าหมายไว้ว่าเป็นคืนสุดท้ายของการอยู่ค่ายพักแรมของพวกเราที่พวกเราก็จะได้สนุกสนานเป็นการรีแลกซ์หรือว่าเป็นการเตรียมในส่วนของการที่จะเลิกค่ายในวันพรุ่งนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟของโรงเรียนโภคาพานิชนุกูลณบัดนี้ครับ
กลองยาวเราอะไรให้สุขสำราญกลองยาวเราหาไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญเราหน่วยบริการสนุกสนานหนักหนา แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟนะสามรอบพอดี แห่มัน มะพร้าวของไทยปลูกหน้าบันไดใบแล่นใบมันขอให้น้องมาสองลูกจะเอาไปปลูกทำพันธุ์ จ้าจ้า กลมๆแล้วก็เรียกมะนาวส่วนยาวๆเรียกว่ามะดันกลมๆแล้วก็เรียกมะนาวส่วนยาวๆเรียกว่ามะดันสองตัว
ถอยหลังลูกถอยหลัง สวยลูกสวย เออ เอาไปลูกเออ เออ เออ เอาจบแล้วค่ะ หนังตะลุงบางสมอเลยนะ
ขวาน ขวานทำข้าทำขวานทองคำ
ทำแล้ว
ของข้าตกลงไปช่วยงมให้ด้วยเถิด
เร็ว เร็ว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 ตึ้ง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  อ่า
ได้หรอยจริงๆ
เอาละครับดูซี่ดูซี่ดูซ้ายดูขวาต้องหน้าไปดูตรงๆต่อเข้าไปต่อเข้าไป ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยได้อย่าเชื่อ เบาๆครับเบาๆเบาๆเบาๆ อ้าวนะครับกรรมการแยกกันไหนลูกแยก แล้ว หนูมาริวันก็ไม่ยอมครับไม่ยอมนะ โยกหน่อยโยกหน่อยยิ้ม
ไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมา
อ้าวท่านี้สวยมากครับท่านี้สวยมาก
ในห้องนอน
อยู่วันเราไปซ้ายแกขว้าบัวนะ
มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้เสียงอะไรแล้วก็ตกตุ๊กแกจะกิ้งก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือ
อ้าวนิดหน่อยลูกนิดหน่อย
ส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะกิน
โยกหน่อยโยกหน่อยสวยครับสวย
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระได้รู้คำเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอ้ที่ว่าสองคำคือจะจิ้งจกโตโตจะจิ้งก็คือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตตุ๊กโตก็คือจิ้งจกตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกถูกแล้วจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเพลง จบแล้วครับปรบมือ ว่าเรื่องแล้วครับ โยกครับโยก อันนี้เด็กเรียนโบราณนะครับเด็กเรียนโบราณ อะไรเด็กหญิงสู้สู้ เอาละครับเด็กหญิงฟิล์ม ดีมากหญิงหญิงดีมากเลยหญิงหญิง เด็กนั่งมองตาค้างเลย ขอเสียงนี้หน่อย
Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just move me.
เดี๋ยวให้มันไปฝั่งเดียวกันนะเดี๋ยว
จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ ทุกผู้ ทุกนาม อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว รักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กูตายดูจะมัว บางกล้องวัดฉัน
กินอย่าดึงแรง
ปรบมือครับ ทุกคนยืนตรงนะครับ หันหน้าไปทางหน้าเสาธงครับ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สังฆัง นะมามิ ขอได้แม่จะสนทนามูฮัมหมัด เลดวันลอ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ต่อไป